มันจะหอนเออ
ฮ้อนขนาด
ไปใช้มาหอนหรือปะ
อิหยังว่าดำๆมันเป็นขี้อิหยังวะ
ขาเพียนนะ
คาดแบบขี้มันออกเนาะ
เออ
มันถู มีถ้วยมีหยังอีก
อืมถ้วยเตาขาด
จะไปเฮียนจักปีบ่ซ่อมแปลงนี่
พอบ่
เออ
ระบาดจะปีแล้ว
ฮะ
ระบาดแล้วจะปี
ข้อยบ่ฮู้ดอกประมาณ
ไปเรียนอยู่บักเสได้
อยู่เซบ่ทำไม
อยู่ชุนชุนได้หาปีตลาดเรื่อง
สู้ อยู่เซติว่า
เออตลาดเรื่อง
ห้าปีอยู่หั่น
กับอยู่ ขึ้นมาลักสองหน่อยหนึ่งเนาะห่างอ่า สนามไส้จักว่าห่างสนามไส้
สวนน้ำใส
อยู่ปั๊มมาตำรวจนั่นดูเด้
บ่นะ
ขึ้นมาเออขึ้นมาห้องเฮียงสังคู่นะ
ลักซองบ่ เออๆจักอยู่
จักดิ
เรียนสังคู่จักอยู่ดอก
อยู่ อยู่โรงเรียนสังคู่นี่มีห่างแป้นรถจักร
โรงเรียนเขาจักห่านบ่ฮู้จะมองเลย
เข้าใจอยู่หนาเลย
อยู่นานเลย
อยู่หนาห่างโรงเรียนเลย
เออ
รถหลายเลย
คือว่ามาแปลงอยู่ในว่ารถลายอยู่พุ่น
นะอายคอยดิ
อ้ายจะอยู่นี่บ่
เออแล้วก็อยู่บักเชจะอายคอยคือกัน
เออ
อยู่นี่ใครแน่มันเย็นอยู่บักเชมันหอดบ่มัก
เออ
โอ้ยอยู่บักเชห่างได้นะบ่จักคอย
เจ้าเฮียนบ่หรือว่าบ่ได้เฮียน
เฮียนอยู่อยู่เฮียนอยู่นั่นมันไหนจังได๋
ซ่อมแปลงนี่ อืมจักปีว่าเราเฮียนซ่อมแปลงนี่ก็ว่าจนเราได้จบมา